เรามาที่สารัตครับสารัตพลิกได้สารัตกระชากไปเองนะครับเล็งเล็งแล้วเปิดมาที่หลุดเลยครับลูกนี้มีสาเยฟโอ้โห 1-0ของ SCG เมืองทองครับขึ้นนำตั้งแต่5ทีแรกของเกมครับจากซาดอมีซาเยฟ
โอ้โหจังหวะนี้ทำกันสวยงามจริงๆนะครับและเป็นทัพเลนพยอง SCG เมืองทองครับออกนำไปก่อน1-0ครับโอ้โหซาดอมีซาเยฟ ต้องชมลูกจ่ายของสหรัฐกัญญาโลครับจ่ายได้แม่นมากครับลูกนี้แฟนบอลที่ SCG Stadium ได้เฮกันลั่นสนามเลยครับตอนนี้ ออกนำไปแล้วครับ นี่ครับจังหวะการต่อบอลเขาทำสวยจริงๆครับด้วยครั้งครับสหรัฐกัญญาโลครับเห็นช่องนี้แล้วดูให้มาไม่มีใครปิดซาดอมีซาเยฟครับจับบอลหนึ่งจังหวะแล้วมองแล้วยิงด้วยขวาครับโอ้โห ยิงผ่านมือฉัตรชัยบุตรพรหมเข้าไปครับยิงได้เฉียบคมจริงๆครับดูครับสหรัฐกัญญาโลนี่จ่ายลอดหว่างขาเลยครับและได้เดี่ยวๆอย่างนี้ของซาดอไม่มีพลาดครับ ต้องขอบคุณสหรัฐกัญญาโลเลยครับจังหวะนี้ของซาดอมีซาเยฟ
ของบีจีนะครับ สุมัญญาปล่อย มารุโอกะครับ สารัต แล้วลองเปิดดูครับหยอดเข้าไปโขกชงของวิเทการโซ แล้วคืนมาทีก็ยังไม่เข้า แล้วซัดเลยครับเลยนี่บอลฉลับมารุโอกะตามมาเก็บ บอลเปิดเข้ามาอีกทีครับแล้วได้โขกของตูนเจนโอ้โห 1-1เลยครับบีจีปทุมตีเสมอได้แล้วครับ
โอ้โหลูกนี้ครับต้องบอกว่ามงสวยงามจริงๆครับอังเดสตูเดสครับ สมพรยศก็ต้องบอกว่าสุดความสามารถครับโอ้โหมงดีจริงๆครับบอลย้อยเข้าประตูไปเลยครับบีจีตามตีเสมอ1-1ครับ โอ้เรื่องของลูกกลางอากาศนี่ต้องบอกว่าไว้ใจได้จริงๆครับบีจี โค้ชโอ่งดูสิก็สีหน้าแววตาเริ่มหายบอลมาเข้าทางมาลูกกาครับแล้วเปิดด้วยซ้ายเข้ากรอบเขตโทษแล้วดูจังหวะมุมของตุนเยสครับมงดีจริงๆครับไปที่เสาสองครับโหชาพยายามที่จะ
แนวรับของซีเมืองทองแล้วจะสวนบ้างนะครับ เป็นมิสเยฟครับมีสเยฟค่อยๆขยับเยฟรอเพื่อนอยู่ครับดึงบอลไว้ก่อน มีสเยฟ เพื่อนมาเข้าตำแหน่งแรกครับ วีระเทพทางขวานี่มีลาบเลยครับออกมาทางซ้ายครับมีพื้นที่ด้วยครับ เป็นสุพรเหลี่ยมแล้วปั่นเลยโอ้โห สุพรมีนากาดาโป 2-1ของ SCG เมืองทองขึ้นนำบีจีปทุมอีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้โหลูกนี้ต้องบอกว่าสุดยอดครับสุพรปีนากาตาโพครับโอ้โหลูกนี้มาแล้วก็ปั่นด้วยขวาครับสะใจเลยครับแฟนบอลที่ SCG Stadium ครับ2-1ในช่วงต่อเวลาพิเศษครับโอ้โห ได้เฮกันสุดเสียงครับ ต้องบอกว่าสุดความสามารถจริงๆครับชัดชัยบุตรพรหมดูครับมาริโอยูรอฟกี้ยังนิ่งอยู่เลยครับเพราะเกมยังไม่จบโอ้โห วันนี้เล่นมาดูอีกครั้งครับลูกยิงสุดสวยของสุพรครับไม่ให้ซาดอมีซาเยฟหักแล้วปั่นด้วยขวาโค้งๆนิดหนึ่งครับ ฉัตรชัยบุตรพรหมได้แต่มองจริงๆครับลูกยิงลูกนี้ของสุพรครับดูครับ โอ่งเดียวโอ้โหเสียบเลยครับดูครับเหลี่ยมนี้น่าจะชัดเจนนะครับบอลเนี่ยโอ้โหสามเหลี่ยมครับโอ้แล้วแฟนบอลเมืองทองข้างหลังนี่กระโดดสะใจครับยิ่งดีจริงๆครับ
โอ้โห จะ